มาง่ายเด็กครับ ติดกับครับผม กระแตน้อยครับผม เขาเรียกอะไรกระแตหรือกระจ้อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มายามหนูครับผม เดี๋ยวเรามายามกันเลยครับ หมายนี่เฮา เฮายามไปแล้ว หลังข้างในนี่ หลังนี่ย่ามไปแล้วครับ เอ่อ ติดหนูทองขาว หลังข้างในพุ่น ติดกระแตครับ มีวิดีโออยู่ครับ นี่ห้องกระดักบวงไว้มองนี่มองนึง รอยมันโคตรกินมั่นครับผม นี่ต้นมั่นสับปะหลังครับ ต้นมันงามๆเป็นไร่แปลงมัน เก่าเขาครับ นี่ก็ได้หนูเล็กหนูน้อยครับผม อันนี้ก็เขากำลังไถมันนะครับ เสียงรถไถ นู้นนะครับ คนเขากำลังเก็บมัน นี่นะครับผมใช้เอ่อ พลังสีฟ้าครับผม น้ำยา ปรับผ้านุ่มครับ คิดสูตรเองด้วยครับผม หนูเข้าดีครับผมเมกาเตก็ยังเข้าครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ดูหลังต่อไปครับพี่ มีหมายหนึ่งอยู่นี่ครับ ใส่มั่นหย่อ บอติดครับผม มอเป็นยัง ไปเบิ่งต่อไป หมายต่อไปของเรา นี่ดักบวงไว้นี่ครับผม บอรูดครับ หลังนี่ไม้นี่ครับผม กลับคือปิ่นทองนี่สั้นครับ กลับคือปิ่นทองเนาะบาทนี่ อ้าว โดนแล้วครับผมโดนแล้วครับโดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็นอะไรเอ่ย ผมคิดว่า หนูหรือกระแตหรือเปล่าครับผม ผมคิดว่าเป็นกระแตนะครับเดี๋ยวเราต้องดูกันครับ จะเป็นกระแตตัวที่สองหรือเปล่าครับ เต้นหนาเหมือนโดนอีหยังกินนะครับผม อ้าว พ่อแม่พี่น้อง หมันอีกแล้วครับผม กระแตครับผม กระแตครับกระแต หนูโบติดติดกระแตครับ กระแตเขาครับผม โอ้ตัวบักอ้วนเลยครับผม อ้าวหมานครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับผม นี่นะครับพี่น้อง กระแตครับผม ตัวอ้วนปิ๊กเลย หมายนี้ครับ นี่ห้องก็ ดักไว้คือเก่าครับผม ขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บลงไป เรื่องหลังนี้กัน หลังนี้ เมื่อกี้ครับ ดักทิ้งไว้เลยครับอาจจะซิดกระแตอีกก็ได้ ห้องสีด ไปครับผม เนี่ยปลาพนมขีดสูตรเองครับผม ผสมกับ แชมพู หอมๆ มาครับเดี๋ยวยามหลังต่อไปครับผม หลังต่อไปก็จะเป็นบ่วงนะครับ โอ้ยบ่ติดครับบ่ติดบ่หมานบ่หมาน เบิ่งทางมันทีละครับ พุ่นหูมันออกมาเป็นเดือดเถิด อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ดักทิ้งไว้ครับผมบ่ได้เก็บเด้อครับ ทิ้งไว้เลย นี่อีกหมายหนึ่งครับบ่วงเฮา โอ้ย เป็นยังไงเนาะมัน มัวลูนครับผมปรับบ่วงสักนิดนึงครับ เอาไว้ยิงสีแล้วครับผม หลังต่อไปครับบ่วงคือกันครับ แชแวบ เบิ่งข้างเลยครับโอ้ยเป็นตาออกวะพี่น้อง แต่บ่ออกครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปเลยครับผม หลังต่อไปก็สิเป็นกับเหล็กครับกับเหล็กกับบ่วงอยู่นำกัน ก็มาสิทุลาทุเล่หลังหนึ่งกับเหล็กห้องที่อยู่หม้องนี้ครับ หม้องนี้ บ่วงหลังหนึ่ง อยู่หม้องพี่ นะครับหมายบ่วงห้องที่อยู่หม้องพี่ เราสิไปเบิ่งกันครับ เป็นยังไงครับ เบิ่งเด้อครับเพิ่ม อ้าวอ้าวอ้าว อีหยังเกิดขึ้น กับเหล็กคือลั่นครับผม บ่ถือโตบ่ครับ อืมสูตรใดน้อ เบิ่งบวงครับผม บวงบรูดครับผม บวงอยู่คือเก่าครับ ทางเปลี่ยนเป็นโพงใหม่ครับพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อครับแต่มัน ก็สิทุลักทุเลเนี่ยนะ มันเป็นหนามมีหนาม มันเป็นหนามอีหยังดอกครับ ผู้ใดหูบอกเนี่ย คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อครับ เบิ่งทางมันทีละครับ เปลี่ยนบ่ แต่ดักไว้หม่องนี้ครับผม คิดว่ามันสิโดนครับ บ่โดนครับผม เออ แล้วตัวนี้ มันสิทุลักทุเลเนี่ยครับ นี่มีหนาม โอ้ โอ้ย มันพลาดไปได้ยังไง หมองนี้ มันบ่น่าพลาดครับผม อาจสิพลาดอีหยังหรือเปล่า โอ้ย เบิ่งนี่ครับห้อยมันกัดหญ้า เห็นบ่ครับพี่ พี่น้อง ห้อยกัดหญ้า โอ้ย เปลี่ยนอะไรครับมึงขี่มัน มึงขี่มันครับ ก่อน มันยังไง อืม บ่พลาดครับ พลาดครับผม หลังนี่ตีบออยู่ด้วยครับลั่นฟ้าวครับ ลั่นฟ้าวตีบออยู่ อืม เดี๋ยวจะดักทิ้งไว้ครับผม เดี๋ยวจะดักทิ้งไว้ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตดักทิ้งไว้ก่อนนะครับผม ใส่หลังนี่ หนูเข่าข้างหลังครับ เดี๋ยวขอฉีดหัวเชื้อสักหน่อยครับ ฉีดครับ กลิ่นหอม หนูเข่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายต่อไปครับ ลองลงไปตรงนี้ดักบวงไว้ครับผม เบิ่งทีละครับ ดักไว้ บอมากครับมีห้อยกัดยา เพราะว่านี่ นี่ครับ ห้อยกัดยา เดี๋ยวอาจจะใหญ่กับเหล็กมากครับ ดักบวงไว้ อืมบวงคือหล่มนี่สิครับ โอ้ยบวงหลุด แสดงว่าหนูหน่อยต่ำครับ หนูหน่อยต่ำ นี่เฮ็ดม่วงใหญ่ไว้ซะเนี่ยครับมึง อาจจะหมานกระเตอีกครับผม นะครับ หลังหนึ่งอยู่พุ่นครับผมข้างในพุ่นครับ หลังหนึ่ง เป็นกับเล็กครับผม นี่ที่ไปเบิ่งกัน ว่าเป็นจังได เขามาเนาะ โอ้กับเหล็ก เอ้า บ่เขาครับ เออ บ่เขาบ่เขามื้อนี้บ่เขา สิดักทิ้งไว้คือเก่าล่ะครับผม หลังนี้ก็ได้ มื้ออื่นเช้า พู้นละจังสิมายามเช้านี้ยามไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวขอไปสีดหัวเสือไว้ก่อนเด้อครับ อยากฉีดหัวเชื้อก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลงานกันครับ เดี๋ยวหมายนี่ครับผม ปลาหยาด้านข้างครับ คือหมองนี้มันเป็นป่ามัน ร้อยเขา ไถมันหนูเขาปลาขางครับ กำลังใส่ไหลมากครับผม เป็นปลาด้านข้าง นี่ก็คือเป็นโพ่นครับโพ่น ก็เลยเอากลับมาจุ่มไว้หมองนี้ครับ เกือบสิบหลังกับเหล็กกับกับบ่วง เกือบยี่สิบหลัง จุ่มไว้หมองนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ เดี๋ยวสิพานับผลงานครับ ตั้งแต่เริ่มเนาะที่ได้หนูมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาเริ่มตั้งแต่พูนครับผม หมายพุ่นพุ่มน้อยๆพุ่น เลาะมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆมาพุ่มนี่แน่ พุ่มนี่แน่ ครับ กะ หนูก็เริ่มเบิดมาเรื่อยๆเขาก็มาพุ่มนี้ต่อครับ หมายที่ห้องใส่ได้กระแตสองตัว หนูท้องขาวตัวหนึ่ง หนู ขั้วหน่อย ตัวหนึ่ง แล้วห้อยสีสาย หมายต่อไปครับหมองนี้ก็ที่มีพุ่มหมองหนึ่งครับผม พุ่มกับพุ่มหมองหนึ่ง แต่บางไหนเขาก็เริ่มไถหนูก็ที่เริ่มไหลหนีมาครับออกมาทางข้าง ที่เขาลงคลองครับลงฟังทั้งพี่ นี่ครับเป็นหญ้าเขียวๆที่ห้องหิน เป็นปุ่มๆตามทาง มาครับเดี๋ยวสรุปผลงานกันครับผมของเช้านี้เดี๋ยวเหลือเก็บกลับมาอยู่ประมาณกับเหล็กหลังหนึ่งบวงสองสามหลังเดี๋ยวสิไปหาใส่แถวนั้นเบิ่งครับถ้าฟังทางพี่พ่นนี่เนาะพ่นนี่มันบ่ได้พ่นนี่บ่ได้พ่นพุ่นบ่ได้เฮาสิย้ายกลับทั้งเบิดนะครับผมหมายนี่นะครับเฮาสิมันย้ายใส่เลาะฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งทางนี้ยามแต่ตอนเช้าเที่ยเดียวครับกลางคืนบ่กล้ามายามสร้างหลายครับพี่พี่แม่พี่น้องไก่ป่ากับโอ้ยมาเช้านี้เอาหนังกระติกยิงบ่ถึกยิงได้ก็สิบ่อยู่ดอกบินหายกว่าหงสร้างหลายครับเฮามาดักติดกับเขาครับผมเบิ่งทีล่ะครับสร้างออกมาเนี่ยมาคืนมันอันตรายครับบ่เสี่ยงครับผมหรือมีแต่เขาอ้อมรอบนะครับครับผมเดี๋ยวเรามานับผลงานกันครับนับเบิ่งกันครับมานับดูครับผลงานกระแตโพ่นนี่เด้อครับผมโพ่นนี่โพ่นนี่หนึ่งโตครับผมไหนมาแล้วหนึ่งโตตัวนี้ติดกับเหล็กคือกันครับติดขาครับผมไปที่บ้านผมเขาเรียกกระแตเด้อครับแต่บ้านไผเรียกหยังกระจ้อนหรืออีหยังก็คอมเมนต์มาเบิ่งครับนี่อีกหนึ่งโตครับผมในพ่นเดียวกันครับแต่บ่ฮู้ว่ามันโดนหยังกินเด้อครับนี่ครับโดนกินตรงฟันครับผมหนูไม่เห็นหรือเปล่าครับหรือพังพอนไม้นี่ก็แต่กระแตตัวนี้อ้วนตึบเลยครับผมอ้วนหรืออืดก็บ่จักว่าดักไว้โดนล่ะเตรียมมาว่านอันนี้ก็หนูน้อยครับขึ้นน้อยน้อยมาติดนี่หนูท้องขาวน้อยหนูท้องขาวนี่กันหนูน้อยครับผมคือกันแต่ซุ่มนี่กระดูกกำลังกรอบครับเมื่อวานนี่ผัดเผ็ดแซ่บๆสามสี่ตัวนี่กันเป็นฟุกน้อยครับบ้านผมเรียกหนูฟุกน้อยแต่คนอื่นเขาจะเรียกหนูขั้วเพราะว่าหนูขั้วหางมันจะเป็นอย่างสี่ครับขาวๆอย่างสี่ก็เขาจะเรียกว่าหนูขั้วเพราะว่ามันจะบนใหญ่มากนะครับ ได้อยู่สองตัว เออ เอาตัวหน่อย เริ่มมีกินแล้วสงสัยที่เริ่ม ติดตั้งแต่หัวค่ำครับผม ดูผลงานกันครับผม ผลงานเช้านี้ครับผม นับเด้อครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกโต หกโตนี่ก็คือว่า หนูสี่โต กระแตสองโตถือว่าหมานครับกระแตก็แซ่บครับใน ในส่วนตัวผมนะครับแต่ผู้ใดว่าบ่แซ่บก็ จะว่าดราม่ากันเด้อครับกระแต มันเป็นของหากินหนูก็เป็นของหากินครับ ครับยังไงเนี่ยขอลาจบคลิปเพียงพอส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวเฮาสิ เก็บผลงาน ไปลอกขน ชำแหละเด้อครับ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศครับผม ยามเช้า อันนี้ก็บ่เช้าแล้วล่ะสิเก้าโมงแล้ว เบิ่งนะครับ อากาศยามเช้า ริมเขาบรรยากาศเย็นดีครับผมตอนเช้าก็หนาวหนาวเนี่ย เออ นี่ครับผม คนเขาก็ นั่นครับ หลากหลาย ครับผม ยังสั้นก็ขอลา จบเพียงส่ำนี้เด้อครับผมหมายต่อไปหมายนี้เด้อ เดี๋ยวคอยเบิ่งกัน วันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงครับ